ไก่ต้มน้ำปลานะครับ นี่ ฉีกเป็นชิ้นๆ มาแล้วหนึ่งตัว กินแบบฉ่ำๆ เลยนะเนี่ย กับน้ำจิ้มรสเด็ดของเขานะ ยอด เนื้อมันแบบ เนื้อนุ่ม วางเลย เห็นไหม เนื้อนุ่มๆ เดี๋ยวนะ ชอบตรงปีกมันนี่แหละ ปีกมันจะอร่อยตรงนี้ครับ เนี่ย ช่วงระหว่างเนี้ย เนื้อแบบสดๆ เลย กินเหมือนปอบเลย เต็มปากเต็มคำ กินเหมือนหนังจีนที่เขาทำไก่สดๆ ไก่แบบพวกไก่อบ เนื้อหวานนุ่ม ดูเนื้อหน้าอกนะ เนื้อนี่เคี้ยวดังกรอบกรอบกรอบ เนื้อนุ่มมาก